โอ สิบเก้า รายงานผลการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลประจำปี อันนี้นะคะก็จะเป็นการเปรียบเทียบองค์ประกอบนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ โอ ยี่สิบหก ค่ะ ส่วนปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะอยู่ที่ โอ สิบเก้า นั่นเองนะคะ โดยจะมีองค์ประกอบดังนี้นะคะ ในรายงานของการบริหารและการพัฒนาทรัพยากรบุคคลประจำปีเนี่ยจะต้องมีการแสดงรายละเอียดอย่างน้อยนะคะ ตามองค์ประกอบทั้งหมด แปด องค์ประกอบด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ จะต้องมีโครงการหรือกิจกรรม สอง ผลการดำเนินการของแต่ละโครงการกิจกรรมนะคะ สาม งบประมาณที่ใช้ในการจัดสรรและผลการใช้จ่ายงบประมาณที่ใช้ในการดำเนินงานแต่ละโครงการหรือกิจกรรม สี่ ระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินการ ระบุเป็นเดือนปีที่เริ่มและสิ้นสุดการดำเนินการค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อมูลสถิติอัตรากำลังจำแนกตามประเภทตำแหน่ง หก นะคะ ข้อมูลสถิติจำนวนผู้เข้ารับการฝึกอบรมหรือพัฒนาทรัพยากรบุคคล เจ็ด นะคะ ปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะนั่นเองค่ะ และนะคะ องค์ประกอบทางด้านข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นรายงานผลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นระดับคะแนนนะคะ ระดับคะแนน หากโรงเรียนเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนดและเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะคะ แปด ข้อนั้นนะคะ ก็จะได้ไปเลย หนึ่งร้อย คะแนน แต่ถ้าหากเปิดเผยข้อมูลไม่ครบถ้วนนะคะ ก็ศูนย์คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็จะ มีข้อมูลตามองค์ประกอบทั้ง แปด องค์ประกอบด้วยกันนะคะ